เรื่องที่สี่ตนเป็นที่พึ่งของตน พระพุทธภาษิต อัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา อัตนาหิสุดันเตนะ นาทังลภติดุลพัง แปลความว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ บุคคลผู้มีตนอันฝึกดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งซึ่งได้โดยยาก อธิบายความ พระพุทธภาษิตนี้คุ้นหูของพุทธศาสนิกโดยทั่วไป มีการกล่าวถึงกันเสมอ มองในแง่ศาสนาเปรียบเทียบคำสอนเรื่องให้พึ่งตนเองของพระพุทธเจ้านี้เป็นคุณลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา เพราะศาสนาอื่นๆโดยทั่วไปสอนให้พึ่งพระเจ้า กอด เขาถือว่าพระเจ้าเป็นสิ่งสูงสุด เป็นที่พึ่งอันเกษมของมนุษย์ ไม่มีที่พึ่งอื่นยิ่งกว่า พระเจ้าเป็นผู้ปรากฏอยู่ในที่ทุกคนทุกแห่ง รู้ทุกสิ่งทุกอย่างและสำคัญกว่าอะไรหมด คอยช่วยเหลือมนุษย์อยู่ตลอดกาลแต่พระพุทธศาสนาสอนว่าตนเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ในความหมายชั้นสูงท่านหมายความว่าในการทำความดีเพื่อไปบังเกิดในสวรรค์ก็ตาม เพื่อบรรลุถึงพระนิพพานก็ตาม บุคคลต้องทำด้วยตนเองให้คนอื่นทำแทนไม่ได้ พระพุทธเจ้าครูอาจารย์และพ่อแม่เป็นเพียงผู้ชี้ทางให้เท่านั้น ส่วนความเพียรพยายามเพื่อบรรลุคุณคุณานุคุณต่างๆนั้น ตนเองต้องทำเองจะได้ครูดีสักเพียงใดก็ตาม ถ้าศิษย์ไม่ยอมทำตามเสียอย่างเดียวก็ไม่อาจศึกษาวิชาให้สำเร็จได้ พ่อแม่ดีเพียงใดก็ตามสั่งสอนอย่างเลิศเลอเพียงใดก็ตาม ถ้าลูกไม่ยอมปฏิบัติตามเสียอย่างเดียวก็เหลวเอาดีไม่ได้ มีตัวอย่างให้เห็นมากมาย อย่างนี้แหละท่านเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ส่วนคนอื่นๆเป็นเพียงองค์ประกอบเป็นผู้ชี้เป็นผู้บอกชี้ทางแนะนำพร่ำสอนเท่านั้น อาฆาตาโรตถาคตา จริงอยู่เมื่ออยู่ในวัยเด็กซึ่งยังพึ่งตนเองไม่ได้ทุกคนต้องพึ่งพ่อแม่พี่น้องหรือญาติคนใดคนหนึ่งแต่ก็ต้องพึ่งตัวเองอยู่ด้วยนั่นเองเช่นการกินข้าว แม้จะมีคนอื่นป้อนแต่เด็กก็ต้องอ้าปากเคี้ยวกลืนและเครื่องย่อยอาหารช่วยย่อย อันหนึ่งเด็กๆย่อมมีความน่ารักอยู่ในตนทุกคน ผู้ใหญ่ให้อุปการะเพราะความน่ารักน่าเอ็นดูของตน แม้พระสงฆ์ที่ได้รับการอุปถัมภ์บำรุงจากพุทธบริษัทก็เพราะท่านมีศีล อาศัยศีลของท่านเป็นที่พึ่งของพำนัก ถ้าเป็นพระทุศีลก็ไม่มีใครอุปถัมภ์บำรุง ส่วนเรื่องที่พระพุทธศาสนาสอนให้พึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกนั้น โดยใจความก็คือให้ถือพระรัตนตรัยในฐานะเป็นผู้บอกทางเป็นแสงสว่างในหนทาง มิใช่ให้ท่านมาทำความดีแทนให้ ความดีเราต้องทำเองดังพระพุทธภาษิตทรงเตือนว่า ตุมเหหิกิจังอาตปังอาฆาตาโรตถาคตา ความเพียรเครื่องเผาบาปท่านทั้งหลายต้องทำเองตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้น ในที่บางแห่งทรงสอนให้พึ่งพระธรรมดังได้อธิบายแล้วคือให้ถือธรรมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ชีวิตที่เดินเดิน ชีวิตที่เดินตามอธรรมพบแต่บาปเดินตามธรรมพบแต่บุญตนที่ปราศจากธรรมเป็นตนที่ว่างเปล่าตนที่มีธรรมเป็นตนที่เพียบพร้อมด้วยคุณค่า ส่วนข้อว่าบุคคลผู้มีตนฝึกดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งซึ่งได้โดยยากนั้น พระพระองค์ทรงประสงค์เอาที่พึ่งคือพระนิพพานซึ่งบุคคลสามารถถึงได้โดยวิธีเดียว คือการฝึกตนให้ดีเริ่มตั้งแต่การสำรวมในศีลทำจิตให้เป็นสมาธิ และอบรมปัญญาให้รุ่งเรือง พระอรหัตผลนั้นคือที่สุดแห่งดีของตนท่านจึงว่าความดียิ่งทำยิ่งหมดคือไม่มีอะไรจะต้องทำอีกส่วนกรรมชั่วยิ่งทำยิ่งมากทำเท่าไหร่ไม่รู้จักหมด เหมือนยิ่งว่ายยิ่งลึก
คนอื่นแม้จะรักเราเป็นที่พึ่งของเราได้บ้างก็คงเป็นได้ชั่วคราว ไม่ยั่งยืนเหมือนการพึ่งตนเอง พ่อแม่ผู้เต็มใจให้ที่พึ่งแก่ลูกก็เฉพาะเมื่อลูกยังเล็กอยู่เท่านั้น เมื่อลูกเติบโตพอจะหากินได้ พอพึ่งตัวเองได้แล้ว ท่านก็พอใจให้ลูกพึ่งตัวเองมากกว่าเกาะท่านแจอยู่ตลอดชีวิต ยิ่งกว่านั้นท่านเองก็มีวันตาย ส่วนมากก็ตายก่อนลูก ลูกๆจึงควรรีบขวนขวายพึ่งตนเองให้ได้ ในวัยอันสมควร แล้วย้อนกลับทำตนให้เป็นที่พึ่งของพ่อแม่บ้าง ท่านจะได้ปลื้มใจว่า ไม่เสียทีที่เลี้ยงมาด้วยความเหนื่อยยาก พ่อแม่ที่ได้พึ่งลูกนั้นปลื้มใจเหลือเกิน และโดยปกติเกรงใจลูกอย่างยิ่ง สมัยที่พ่อแม่ต้องพึ่งลูกนั้นเป็นสมัยที่น่าสงสาร ลูกที่เลี้ยงพ่อแม่นั้นจะไม่ตกต่ำ ไม่เคยเห็นใครตกต่ำเพราะเลี้ยงพ่อแม่เลย กุศลแห่งความกตัญญูต่อพ่อแม่นั้น ให้ผลแรงและให้สม่ำเสมอ เลี้ยงพ่อแม่ อยู่ในบ้านเหมือนมีเทพเจ้าไว้คุ้มครองเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เทพเจ้าแห่งคุณความดี เกี่ยวกับการเงิน ผู้หวังพึ่งตนเองควรจะเก็บเงินไว้ในคราวจำเป็นบ้าง เช่นคราวเจ็บไข้ไม่สบาย ไม่ควรประมาทได้มาเท่าไรจ่ายหมดเท่านั้น ควรเก็บไว้ใช้ในคราวหาไม่ได้บ้าง ไม่ต้องเที่ยวกู้ยืมหรือพึ่งพาอาศัยผู้อื่น หากเก็บไว้บ้างเพื่อใช้ในคราวจำเป็น ย่อมมีความอุ่นใจกว่าผู้ไม่มี ในการทำงานผู้พึ่งตนเองได้ในการทำงานไม่จำเป็นจะต้องประจบสอพลอ เพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่งแต่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตน และพยายามปรับปรุงให้มีความรู้ความสามารถ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าท่านเป็นนายจ้าง ท่านต้องการไหมซึ่งบุคคลผู้ที่มีความรู้ดี มีความสามารถดีและมีความประพฤติดี ท่านต้องการแต่ไม่แน่นักหากเขาเข้ากับท่านไม่ได้ท่านอาจไม่ต้องการเขาก็ได้ ในการศึกษาเล่าเรียนเราจะยิ่งต้องพึ่งตัวเองมากขึ้น คนมีความเชื่อมั่นในตน ย่อมพยายามให้ได้ความรู้มาด้วยตนเอง ไม่ถามหรือลอกจากคนอื่นในเวลาสอบ คนที่ชอบถามหรือลอกจากคนอื่นแม้จะผ่านไปได้ในระยะต้น แต่จะมีภาระหนักดักอยู่เบื้องปลายเพราะตนไม่มีความรู้จริง ยิ่งขึ้นไปชั้นสูงยิ่งลำบากและมักไปได้ไม่ไกลในการเรียน เป็นการลงโทษตนเองอย่างหนึ่ง หมิ่นเกียรติศักดิ์แห่งตน ล่วงละเมิดระเบียบข้อบังคับของสถานที่สอบ หากหากกรรมการจับได้ถูกทำโทษห้ามสอบเป็นจำนวนปีบ้าง ให้ตกในวิชาที่ทุจริตนั้นบ้าง นอกจากต้องเสียเวลาแล้วยังต้องอับอายขายหน้าอีกเสียชื่อเสียงสกุลวงศ์ โดยเฉพาะทางคณะสงฆ์ในการสอบธรรมและบาลีนั้น ใครทุจริตเมื่อถูกจับได้เขาจะประกาศชื่อในหนังสือเฉลยข้อสอบนักธรรมและบาลีนั้น ชื่อจะติดอยู่อย่างนั้นตลอดไปน่ากลัวจริงๆในการวางแผนอนาคต บุคคลผู้มุ่งผู้มุ่งพึ่งตนเองย่อมพร้อมเสมอที่จะเผชิญต่อความยากลำบากทุกอย่าง เพื่อบุกบั่นไปสู่ความสำเร็จในอนาคต แทนการอ้อนวอน เขาพยายามด้วยตนเองค่อยๆก้าวไปข้างหน้าทีละน้อย แต่หนักแน่นมั่นคง มีความสุขด้วยการมองเห็นความก้าวหน้าของชีวิตไปปีละเล็กปีละน้อย ทั้งทางด้านการตั้งตัวและความเจริญก้าวหน้าทางจิตใจ อนาคตเป็นสิ่งเราสร้าง ด้วยปัจจุบันถ้าปัจจุบันเราดีอนาคตย่อมจะดีโดยไม่ต้องสงสัย ความจริงความช่วยเหลือจากภายนอกนั้นหากได้มาโดยง่ายก็จะทำให้ผู้รับเสียคนได้ง่ายเหมือนกัน เพราะมันจะทำให้เขาอ่อนแอคอยเหลียวหาที่พึ่งอยู่เสมอ เมื่อถึงคราวต้องพึ่งตัวเองเข้าจริงๆก็พึ่งไม่ได้ อาจต้องเสียอนาคตไปทั้งชีวิต การทำงานด้วยความบากบั่นพยายามในทางสุจริตเป็นการสร้างอนาคตที่ดีอย่างหนึ่ง และดูเหมือนไม่มีทางใดดีกว่าการทำงานด้วยความบากบั่นอดทน พรรณนาไปก็มีเรื่องจะต้องพูดอีกมาก ขอยุติด้วยความสมควรเพียงเท่านี้ก่อน หากให้พิสดารก็ควรเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งต่างหากทีเดียว พระพุทธภาษิตเรื่องการพึ่งตนเองนี้พระศาสดาทรงแสดงที่เชตวนารามทรงปรารภมารดาของพระกุมารกัสสปะ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องมารดาของพระกุมารกัสสปะ มารดาของพระกุมารกัสสปะเป็นธิดาเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ ขออนุญาตบรรพชาตั้งแต่พอรู้เดียงสา แต่มารดาบิดาไม่อนุญาต จนกระทั่งได้แต่งงานในวัยสาว เมื่อแต่งงานแล้วตั้งใจปฏิบัติสามีดังเทวดา ต่อมาตั้งครรภ์แต่นางไม่รู้ ขออนุญาตสามีเพื่อบรรพชา สามีอนุญาตและนำนางไปสู่สำนักภิกษุณีด้วยสักการะอันใหญ่ ได้บรรพชาในสำนักภิกษุณีอันเป็นบริวารของพระเทวทัต ทั้งนี้เพราะไม่รู้ ต่อมาครรภ์ของนางเจริญขึ้น ภิกษุณีทั้งหลายมาทักถามว่าอะไรกันนี่ นางตอบว่าไม่ทราบแต่ศีลของนางมิได้ด่างพร้อยเลย ภิกษุณีทั้งหลาย นำนางไปสู่สำนักพระเทวทัต ถามพระเทวทัตว่า ภิกษุณีนี้บวชด้วยศรัทธาแต่ครรภ์ปรากฏขึ้นในขณะบรรพชา จะให้ทำอย่างไร พระเทวทัตนั้นคิดแต่เพียงว่า หากเรื่องภิกษุณีมีครรภ์นี้รู้ไปถึงคนทั้งหลายเขาก็จะตำหนิได้ความเสื่อมเสียจะตกแก่ภิกษุณีผู้ทำตามโอวาทของเรา ดังนี้แล้วกล่าวว่า พวกเธอจงให้ภิกษุณีนี้สึกเสียเถิด ภิกษุณีผู้มีครรภ์ฟังคำของพระเทวทัตแล้วตกใจ และเสียดายเพศบรรพชาของตนเพราะบวชด้วยศรัทธาไม่ปรารถนาจะสึก จึงกล่าวกับภิกษุณีทั้งหลายว่า แม่ทั้งหลายข้าพเจ้าบวชด้วยศรัทธามิได้เจาะจงพระเทวทัตขออย่าให้ข้าพเจ้าต้องเสื่อมจากเพศภิกษุณีเลย ขอขอจงนำข้าพเจ้าไปยังสำนักพระศาสดาเถิด ภิกษุณีทั้งหลายได้นำนางไปสู่สำนักพระศาสดาที่เชตวนาราม กราบทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบอยู่แล้วว่า นางภิกษุณีนี้ตั้งครรภ์ตั้งแต่ก่อนบรรพชาแต่เพื่อให้แจ่มแจ้งแก่คนทั้งหลายจึงทรงขอร้องให้พระเจ้าปเสนทิโกศล นางวิสาขา มหาอนาถปิณฑิกะ จุลอนาถปิณฑิกะ และตระกูลใหญ่ๆอื่นๆให้มาประชุมกันทรงให้พระอุบาลีเป็นประธานกรรมการสอบสวนคดีนั้น พระอุบาลีเมื่อคณะกรรมการพร้อมแล้วได้ขอให้นางวิสาขาพิจารณาสอบถาม นางวิสาขาให้กั้นม่านเข้า นำนางภิกษุณีเข้าไปในม่าน พิจารณาดูมือเท้าสะดือและท้องน้อย แล้วนับเดือนและวันดู จึงทราบว่า นางตั้งครรภ์ตั้งแต่สมัยเป็น คฤหัสถ์จึงบอกความนั้นแก่พระอุบาลีเถระ พระอุบาลีเถระจึงแจ้งแก่คณะกรรมการว่า ภิกษุณีนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ คณะกรรมการได้แจ้งแก่พุทธบริษัททั้งปวง ต่อมา นางได้คลอดบุตรเป็นชายมีอานุภาพมากมีบุญอันได้กระทำไว้แล้วมาก ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ วันหนึ่งพระราชาปเสนทิโกศลเสด็จผ่านสำนักภิกษุณีทรงสดับเสียงเด็กร้องทรงทราบเรื่องตลอดว่า นั่นเป็นเสียงบุตรแห่งภิกษุณีนั้น มีพระประสงค์จะสงเคราะห์จึงให้นำเด็กไปเลี้ยงไว้ในวัง พระราชทานนามว่ากัสสป และเนื่องจากได้อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์คนทั้งหลายจึงเรียกเด็กนั้นว่า กุมารกัสสป เมื่อรู้เดียงสาขณะเล่นกับเด็กอื่นๆที่สนามกีฬา กุมารกัสสปตีเด็กอื่น เด็กพวกนั้นจึงด่าว่าเอาว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อแม่ กุมารกัสสปทูลเรื่องนั้นแด่พระราชา และทูลถามว่าใครคือมารดาบิดาของตน พระราชาตรัสบอกว่าหญิงแม่นมทั้งหลายนั่นแหละคือมารดาของเจ้า กุมารกัสสปไม่เชื่อทูลว่า มารดาต้องมีคนเดียวไม่มีมากอย่างนี้ขอพระองค์ได้ตรัสบอกความจริงเถิด เมื่อกุมารอ้อนวอนบ่อยๆพระราชาไม่อาจปิดบังได้จึงได้ตรัสเล่าความจริงให้ฟังทุกประการ กุมารกัสสปทราบความจริงแล้วสลดใจจึงทูลขออนุญาตบรรพชา พระราชาทรงพระอนุญาตตามประสงค์ เขาได้บวชในสำนักพระศาสดา เมื่ออายุครบอุปสมบท ได้อุปสมบทแล้วมีนามว่า กุมารกัสสปเถระ ท่านเรียนกรรมฐานจากพระศาสดาแล้วเข้าไปสู่ป่า แม้ทำความเพียรพยายามปานใด ก็ไม่อาจให้บรรลุคุณวิเศษได้จึงคิดว่า เราควรกลับมาให้พระศาสดาตรัสบอกกรรมฐานให้ยิ่งขึ้นไป ดังนี้แล้วมาเฝ้าพระศาสดา แรมคืนอยู่ที่อันธวัน ครั้งนั้นภิกษุที่เคยเป็นสหายกับท่านสมัยพระกัสสปสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บรรลุอนาคามิผลแล้วบังเกิดในพรหมโลก ลงมาจากพรหมโลกถามปัญหาสิบห้าข้อกับ พระกุมารกัสสปนั้นแล้วกล่าวว่า ท่านจงไปเถิดนำเอาปัญหาทั้งสิบห้าข้อนี้ไปทูลถามพระศาสดา คนอื่นนอกจากพระศาสดาไม่สามารถ พยากรณ์ปัญหานี้ได้ สำหรับเรื่องปัญหานี้โปรดดูรายละเอียดใน วามิกสูตรมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสพระไตรปิฎกเล่มสิบสองเรื่องที่สาม แห่ง โอปัมมวรรคที่สามผู้เขียน วันรุ่งขึ้น พระกุมารกัสสป นำปัญหาเข้าทูลถามพระพุทธองค์และได้บรรลุพระอรหัตผล เมื่อพระทศพลทรงแก้ปัญหาจบ ฝ่ายมารดาของพระกุมารกัสสปจำเดิมแต่พระลูกชายออกบำเพ็ญสมณธรรมในป่าแล้ว มีความทุกข์โทมนัสเป็นเบื้องหน้าน้ำตาหลั่งไหลอยู่ทุกวันมิได้เว้นเพราะความคิดถึงบุตร วันหนึ่งเที่ยวบิณฑบาตเห็นพระกุมารกัสสปจึงรีบเดินเข้าไปร้องเรียกว่า ลูกลูก วิ่งเข้าไปเพื่อจะจับต้องพระบุตรชาย แต่พระเถระถอยเสียและไม่ยอมให้จับ ท่านคิดว่าหากพูดจาด้วยอย่างดีภิกษุณีผู้มารดาก็จะไม่สามารถตัดความรักความอาลัยในเราได้ มารดาจะเสื่อมจากมรรคผลอย่ากระนั้นเลยเราจะพูดกับมารดาด้วยเสียงกระด้าง ดังนี้แล้วจึงกล่าวว่า เที่ยวทำอะไรอยู่ตั้งสิบสองปีจึงไม่อาจตัดแม้ซึ่งความรักได้ นางได้ฟังดังนั้นคิดว่าคำแห่งลูกชายของเราหยาบจริง ถามซ้ำอีกว่า ท่านพูดอะไรนั่น เมื่อพระเถระพูดอย่างเดิมนางจึงคิดว่า เราไม่อาจกลั้นน้ำตาได้ร้องไห้เพราะระลึกถึงบุตรนี้ถึงสิบสองปี แต่หัวใจแห่งบุตรของเรากระด้างเหลือเกินไม่มีความเยื่อใยในเราเลยประโยชน์อะไรด้วยความรักในบุตรเช่นนี้ นางตัดอาลัยในพระเถระแล้วบำเพ็ญสมณธรรม บรรลุพระอรหัตผลในวันนั้นทีเดียว ต่อมาภิกษุณีภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า ท่านทั้งหลาย พระกุมารกัสสปและพระเถรีผู้มีอุปนิสัยอย่างนี้ ถูกพระเทวทัตทำให้เสื่อมเสียแล้วแต่พระศาสดากลับเป็นที่พึ่งของท่านทั้งสองนั้นน่าอัศจรรย์จริง พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้อนุเคราะห์โลก พระศาสดาเสด็จมาสู่ธรรมสภาทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเราเป็นที่พึ่งที่พำนักของคนทั้งสองเพียงในการนี้เท่านั้นก็หาไม่ แม้ในการก่อนก็เคยมาแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสนิโครธชาดกเป็นใจความว่า เจ้าหรือคนอื่นพึงคบเนื้อชื่อนิโครธเท่านั้นอย่าคบเนื้อชื่อสาขะ ความตายในสำนักเนื้อชื่อนิโครธประเสริฐกว่า ส่วนความเป็นอยู่ในสำนักเนื้อชื่อสาขะไม่ประเสริฐเลย ทรงประชุมชาดกว่า เนื้อชื่อสาขะเป็นเทวทัต บริษัทของเนื้อชื่อสาขะเป็นบริษัทของพระเทวทัต แม่เนื้อตัวถึงวาระถูกฆ่าเป็นพระเถรี บุตรเป็นพระกุมารกัสสป ส่วนเนื้อชื่อนิโครธผู้สละชีวิตแก่แม่เนื้อผู้มีครรภ์คือเราตถาคตนี่เอง เมื่อจะทรงประกาศความที่พระเถรีตัดความรักในบุตรทำที่พึ่งแก่ตนด้วยตนนั่นแหละจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลอาศัยผู้อื่นไม่สามารถจะไปสวรรค์หรือทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ เพราะฉะนั้นตนนั่นแหละชื่อว่าเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจักเป็นที่พึ่งได้ ดังนี้แล้ว ทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมแสดงธรรมว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคนอื่นใครเล่าจักเป็นที่พึ่งได้ บุคคลผู้มีตนอันฝึกดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งซึ่งได้โดยยาก มีนัยยะ